ต่อนนี้ไปบรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลาย ฟังคำอธิบายในการเจริญพระกรรมฐาน ในตอนเริ่มต้น ขอพูดถึงอารมณ์วิปัสสนาญาณก่อน เพราะว่าอารมณ์วิปัสสนาญาณนี่มีความสำคัญมาก เราจะไปสวรรค์เราจะไปพรหมโลกจะไปนิพพานก็ต้องอาศัยอารมณ์วิปัสสนาญาณ แต่ว่าพอบอกว่าวิปัสสนาก็จะต้องหลับ ความจริงคำว่าวิปัสสนาญาณเนี่ยแปลว่ารู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริง ก็แปลว่ารู้ตามความเป็นจริงนั่นเอง ท่านแปลศัพท์ไพเราะมากไป ฟังเพราะมากไปเลยคิดว่าหนัก ถ้าบอกวิปัสสนายังหนักใหญ่แต่ความจริงวิปัสสนาในตัวรู้ รู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงก็หมายความว่าให้รู้ตามความเป็นจริงว่าการเกิดมานี่ คนเราที่เกิดมาแล้วทุกคนจะต้องรับมรดกอะไรบ้าง มรดกของความเกิดก็คือแก่ทุกวัน เกิดมาแล้วต้องแก่ทุกวันอันนี้บรรดาญาโยมทั้งหลายต้องคิดไว้ และบริการในสองในช่วงที่มีชีวิตอยู่ ความป่วยไข้ไม่สบายย่อมมีกับเราเป็นปกติ นี่ก็ต้องยอมรับความเป็นจริง ในการที่สามความปรารถนา ไม่สมหวังแน่นอนเสมอไป ถ้าคิดว่าความปรารถนาสมหวังแน่นอนถ้ามันไม่สมหวังขึ้นมาก็จะมีอารมณ์กลุ้ม ถ้าเราตั้งใจคิดว่าต้องการอะไรต้องคิดว่ามันอาจจะได้และไม่ได้ไปก่อน ในการต่อไปก็คือการพลัดพรากจากของรักของชอบใจ คนที่เรารักคนที่เราชอบใจสัตว์ที่เรารักสัตว์ที่เราชอบใจวัตถุที่เรารักวัตถุที่เราชอบใจ มันต้องมีอันพลัดพรากจากกันไป และในที่สุดเราเองก็ต้องตาย อาการทั้งหมดนี้เป็นสมบัติของการเกิด คนที่เกิดมาแล้วทุกคนจะผ่านพ้นอาการอย่างนี้ไปไม่ได้ นักเจริญวิปัสสนาญาณต้องยอมรับครับนับถือตามความเป็นจริง เกิดขึ้นมาแล้วถ้าความแก่ปรากฏ ก็จงนึกว่านี่เป็นธรรมดาที่เราจะพึงได้รับ เกิดมา1 ชั่วโมงก็แก่ไป1 ชั่วโมง เกิดมา1 วันก็แก่ไป1 วันเกิดมา10 ปีก็แก่10 ปีต้องคิดอย่างนี้ คิดตามความเป็นจริงว่าเราไม่พ้นความแก่แน่ และต่อมาขณะที่ทรงชีวิตอยู่ ถ้าการป่วยไข้ไม่สบายยังไม่ปรากฏก็จงอย่าคิดว่าเราเป็นผู้ปลอดจากอาการป่วยไข้ไม่สบาย ต้องถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของคนที่เกิดมาคนที่เกิดสัตว์ที่เกิดมาต้องมีสภาพเหมือนกันอย่างนี้ ต้องป่วย เตรียมใจรับไว้ ความปรารถนาสมหวังและไม่สมหวังต้องเตรียมใจรับไว้ก่อนอย่าคิดว่าสมหวังเสมอไป แต่การพลัดพรากจากคนรักของรักวัตถุที่รักสัตว์ที่เรารักต้องคิดไว้ว่าคนที่เราเคารพนับถืออย่างบิดามารดาเป็นต้น ท่านเป็นผู้มีคุณใหญ่จะหวังพึ่งท่านให้เราเลี้ยงเราตลอดไปมันเป็นไปไม่ได้ สักวันหนึ่งข้างหน้าท่านต้องตายจากเรานี่เราต้องคิดไว้ คนที่เรารักนอกจากบิดามารดาก็เหมือนกัน จงอย่าคิดว่าท่านผู้นั้นจะอยู่กับเราตลอดกาลตลอดสมัย ต้องเตรียมใจไว้ว่าสักวันหนึ่งอาจจะต้องจากกันในสมัยที่ยังมีชีวิตอยู่และตายจากกันก็ได้ เตรียมใจไว้ก่อน สัตว์และวัตถุก็เหมือนกัน ในเมื่อเป็นอย่างนี้ต่อไปก็คิดว่าชีวิตเรากับสักวันหนึ่งข้างหน้ามันต้องตาย แต่ว่าเรื่องความตายที่พระเจ้าทรงแนะนำว่าจงอย่าคิดว่าความตายจะเข้ามาถึงเราในวันพรุ่งนี้ ทรงแนะนำว่าจงคิดว่าความตายอาจจะถึงเราวันนี้ไว้เสมอ ในเมื่อจิตใจเรายอมรับอารมณ์อย่างนี้แล้วก็ใช้ปัญญาต่อไป ว่าถ้าเรายังหวังเกิดอยู่ต่อไป อาการอย่างนี้ก็ยังปรากฏกับเราทุกชาติ ทรัพย์สมบัติที่หามาได้คือความเหนื่อยยาก ถ้าตายแล้วบังเอิญเกิดมาใหม่ สมมติว่าเราระลึกชาติได้ว่าสิ่งทั้งหลายบ้านหลังนี้เราสร้างไว้ ที่ดินผืนนี้เราซื้อไว้ทรัพย์สมบัติเหล่านี้เป็นสมบัติของเราก่อน แต่ว่าพอเกิดมาอีกครั้งหนึ่งมันเกิดคนละตระกูล เราก็ไม่มีสิทธิ์ยึดถือทรัพย์สมบัติทั้งหลายเหล่านั้น เราก็ต้องหาใหม่ ถ้าเดิมเราเป็นคนรวยตายแล้วเกิดมาเป็นลูกคนจน ไอ้ทรัพย์สินที่หาไว้เราก็ไม่มีสิทธิ์ ก็ต้องเหนื่อยยากกว่าเดิมมีความลำบากต่อไปแก่ป่วยตายเหมือนกัน คือรวมความว่าการเกิดอย่างนี้ไม่มีประโยชน์สำหรับเรา เพราะว่ามันเป็นปัจจัยของความทุกข์ คนที่เกิดมาทั้งหมดตั้งแต่วันเกิดถึงวันตายไม่มีใครมีความสุข ทุกข์จากการประกอบอาชีพทุกข์จากการกระทบกระทั่งกับอารมณ์ที่เราไม่ชอบใจ ทุกข์กับความแก่ที่เข้ามาถึงทุกข์กับความป่วยไข้ไม่สบายที่เข้ามาถึง ทุกข์กับการพลัดพรากจากของรักคนรักของชอบใจคนที่เราชอบใจ ทุกข์จากความตายที่จะเข้ามาถึงมันมีแต่ความทุกข์ นั่นแดนที่เกิดแล้วมันไม่มีทุกข์มีอยู่ นั่นคือสวรรค์กับพรหมโลก สวรรค์ก็ดีพรหมโลกก็ดีสองแดนนี้เกิดแล้วไม่มีคำว่าเป็นทุกข์ ความแก่ไม่มีความป่วยไข้ไม่สบายไม่มี แต่ว่าการพลัดพรากจากของรักของชอบใจ รวมความว่าการทรงตัวเป็นเทวดาหรือพรหมทรงตัวไม่ได้นาน เมื่อหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องลงมากันใหม่ ถ้าลงมาค้างมนุษย์ที่ว่ามีความทุกข์มันก็ยังมีความทุกข์น้อยไป เพื่อการเกิดของเราแต่ละคราว เราเกิดมาแล้วนี่เราสร้างทั้งความชั่วและก็สร้างทั้งความดี คำว่าความชั่วที่เราเรียกกันว่าบาป การฆ่าสัตว์ตัดชีวิต การหยิบเอาของที่เขาของเขาไม่ได้อนุญาต การละเมิดสิทธิในสามีกับภรรยาของคนอื่น การพูดมุสาวาทการดื่มสุราเมรัย ในห้าประการนี้เราปลอดทุกอย่างไม่ได้ ในเมื่อเราเกิดมาชาตินี้เราทำทั้งความดีและความชั่ว ถ้าเวลาเราจะตาย นึกถึงความดีอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่เราเรียกกันว่าบุญนึกถึงการให้ทานกับคนก็ดีกับสัตว์ก็ดีถวายทานกับพระก็ดี นึกถึงศีลที่เราเคยรักษา นึกถึงเทศที่เราเคยฟังนึกถึงคำภาวนาที่เราเคยภาวนา นึกถึงความดีของบิดามารดาเอาแค่อย่างใดอย่างหนึ่ง เพียงอย่างใดอย่างหนึ่งนิดเดียวเท่านี้มันไปสวรรค์ก่อน พอไปสวรรค์แล้วในเมื่อบทบุญบารมีส่วนบนสวรรค์ จะต้องลงมาคราวนี้มันไม่ค้างมนุษย์แล้วเพราะบาปเก่ายังไม่ชำระหนี้เขา ก็พุ่งเหลาลงนรกไปตามกฎของกรรม รวมความว่าการเกิดเป็นมนุษย์ก็ไม่ดี เป็นเทวดาหรือพรหมก็ไม่ดี ที่ดีจริงๆก็คือนิพพาน ถ้าจะไปนิพพานทำยังไง ว่าคนที่นั่งอยู่นี่ไม่ได้ตั้งใจไปนิพพานทุกคนแต่ส่วนใหญ่ตั้งใจไปนิพพาน เราจะไปนิพพานนี่ยังไม่ไปนิพพานก็เอาเว้นกันไว้ก่อน อันดับแรกชาตินี้เราหนีนรกให้ได้ก่อนหนีอบายภูมิให้ได้ก่อน หนังสือนี่นรกมาแล้ว อันดับแรกให้ตั้งใจไปนิพพานไว้ก่อนนะ ตั้งใจไว้เพื่อนิพพาน ทำความดีทุกอย่างเราจะตั้งใจไปนิพพานหรือไม่ตั้งใจไปนิพพานก็ตามมันก็เดินเข้าไปหานิพพาน อย่างเราเดินทางไปสายเหนือเราไม่ตั้งใจไปเชียงราย แต่เดินไปทุกก้าวมันใกล้เชียงรายเข้าไปทุกที ในที่สุดมันก็ถึงต้องถึงเชียงราย ทั้งที่เราไม่ตั้งใจมันก็ต้องถึง ขึ้นชื่อว่านิพพานเหมือนกันเราจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจมันก็ต้องไปถึงเพราะความดีที่เราทำอันดับแรกตั้งใจไว้เพื่อนิพพานก่อนเอาให้แน่นอน ต่อจากนั้นไปในทำบุญการให้ทานก็ดีสมาทานศีลก็ดีเจริญธรรมก็ดี ทุกอย่างที่เราทำไม่ได้ให้อาหารแก่สัตว์ เราตั้งใจว่าเราทำอย่างนี้เพื่อหวังนิพพาน อารมณ์มันจะก้าวตรงพระนิพพาน นี่เป็นลักษณะวิปัสสนาญาณที่เราต้องคิดนะ เป็นตัวสุดท้ายคือตัวตัดอวิชชา ถ้าตัดอวิชชาได้ทุกคนปณิพพานได้ ถ้าถามว่าในเมื่อวาสนาบารมียังเข้าถึงนิพพานไม่ได้ ไม่สมหวังหรือ ก็ต้องตอบว่าถ้าตั้งใจไว้เพื่อนิพพานจริงๆถ้าตายจากโลกนี้เมื่อไรไปสวรรค์ก็ดีไปพรหมก็ดี ไม่ช้าพระศรีอานจะตรัส ฟังเทศจบเดียวแล้วก็ไปได้เลย ถ้าคนที่มีอารมณ์เข้มข้นจริงๆก็สามารถปณิพพานได้ทันที อันนี้วิธีปฏิบัติ จริงๆตามที่ท่านแนะนำให้เขียนในหนังสือนินรกก็ดีเทพนินรกก็ดี ท่านบอกให้ทุกคนเอาจริงเอาจังอย่างใดอย่างหนึ่งให้ปรากฏ อย่างหนึ่งพุทธานุสติสองธรรมานุสติสามสังฆานุสติและสี่ศีลานุสติ ทั้งสี่ข้อนี้เป็นอารมณ์ของพระโสดาบัน ถ้าเป็นอาการอารมณ์ของพระสกิทาคามีก็เป็นกรรมบถ10ท่านบอกให้ทำอย่างใดอย่างหนึ่งให้เป็นฌาน จะไปสวรรค์ได้แน่นอน คำว่าอย่างใดอย่างหนึ่งสมมติว่าเราต้องการเจริญพุทธานุสติกรรมฐาน ถ้าพูดเรื่องกรรมฐานก็เป็นเรื่องหนักใจว่าต้องนั่งขัดสมาธิแต่ความจริงมันไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้น เพราะที่คำว่าสมาธินี่ไม่จำเป็นต้องมานั่งขัดสมาธินั่งพระเพียรเสมอไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำว่าอนุสติอย่างพุทธานุสตินี่ ถ้าลงคำว่าอนุสติแล้วแปลตามนึกถึงจิตมันเป็นห่วงอยู่เสมอ ถ้าบอกทำอย่างใดอย่างหนึ่งถึงขั้นห่วง อย่างเจริญพุทธานุสติกรรมฐานเราเคยก่อนจะหลับนอนเราต้องเคยภาวนาว่าพุทโธ หรือสัมมาระหัง คำว่าพุทโธนี่เป็นพระนามขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ภาวนาคู่กับลมหายใจเขาออกหายใจเข้านึกว่าพุทธหายใจออกหัวโธ เอาจริงๆจังสักสองสามครั้งให้แน่นอนด้วยความเคารพ อย่างนี้เป็นพุทธานุสติกรรมฐานแล้วก็หลับ ถ้าตื่นขึ้นมาตอนเช้าตรู่เช้าตรู่นั้นไม่ตรู่ก็ตาม ตื่นขึ้นมาพับเราเคยภาวนาทันทีทันใด ทำอย่างนี้ก่อนหลับไม่ภาวนากำลังใจไม่สบาย ตื่นขึ้นมาใหม่ๆกำลังใจไม่สบายมีความห่วงว่าต้องภาวนาไม่งั้นจิตไม่เป็นสุข ท่านบอกว่าถ้าอารมณ์ขนาดนี้ถือว่าเป็นฌานในพุทธานุสติกรรมฐาน เนี่ยการอย่างหนึ่งถึงขั้นห่วงนะ ถ้าจิตเป็นห่วงในพุทธานุสติก็ดีธรรมานุสติก็ดีสังขานุสติก็ดี อย่างใดอย่างหนึ่งท่านถือว่าเป็นฌาน ถ้าอารมณ์จิตห่วงอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทตายแล้วไปเป็นนรกไม่ได้ก็ไปสวรรค์แน่นอน ถ้าจิตมีความมั่นคงก็ไปเป็นพรหม เอากันแค่นี้นรกให้พ้นก่อน อันนี้มีในขณะที่เขียนหนังสือท่านก็แนะนำว่าคนที่บางคนเขาถือว่าถ้าทำอย่างนี้อารมณ์จิตมันเบาเกินไป เพราะกำลังบารมีของคนนี่ไม่เสมอกัน แค่ภาวนาไม่มีวัตถุเป็นเครื่องยืนยันใจไม่เรียกว่าใจไม่มั่นคง ต้องมีวัตถุเป็นเครื่องยืนยัน ท่านก็แนะนำให้ใช้วิธีการถวายข้าวพระ ถวายอาหารกับพระพุทธรูปเนี่ย ข้าวสักช้อนหนึ่ง มีปลาสักนิดหนึ่งแล้วไม่มีอะไรเลยก็ผลไม้ก็ได้เท่าที่พึงหาได้ พอถึงเวลาตอนเช้าก็ไปถวายพระรูปเป็นการบูชาคุณ ท่านบอกว่าถ้าทำอย่างนี้ถึงขั้นเป็นห่วง ถ้าถึงเวลาห่วงว่าจะเอาอะไรถวายพระพุทธรูปดีกว่า หรือว่าเดินไปเดินมาไปเจอของชอบใจไอ้อย่างนี้ถวายพระพุทธรูปก็ดี ถ้าจิตเป็นห่วงอย่างนี้ท่านถือว่าเป็นฌานในพุทธานุสติกรรมฐาน อย่างนี้ชาตินี้ขอยืนยันว่าลงนรกไม่ได้ แล้วก็บรรดาท่านพุทธบริษัทให้กำลังใจมีหวังว่าเราต้องการปณิพาน ถ้าตายจากชาตินี้ไม่มีโอกาสได้กลับมาอีก ถ้าจิตเบาหน่อยก็เป็นเทวดา จิตมีความเข้มข้นหน่อยเวลาตายก็ไปเป็นพรหม และกลับนี้ยังมีพระพุทธเจ้ามาอีก6 องค์ ไม่ใช่แค่พระศรีอานองค์เดียวนะ ช่วงหลังพระศรีอานอีก5 องค์ในพระรามเป็นต้น ถ้าบังเอิญเราเป็นพรหมนั้นเป็นเทวดาถ้ามีกำลังใจมั่นคงว่าชาตินี้เราหวังนิพพานฟังเทศน์จบดีเอาไปอรหันต์ทันที ปฏิพานได้แน่นอน ก็จะยืลืมย้อนหลังอีกนิดหนึ่งอันดับแรกก่อนภาวนาคิดว่าการเกิดมันเป็นทุกข์ เกิดนี่เราต้องแก่ ความแก่ต้องเข้ามาถึงเราแน่จะได้สบายใจเมื่อความแก่เข้ามาแล้วอย่าตกใจอย่าเสียใจอย่าสะเทือนใจทำจิตให้เป็นสุขถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของมัน เราต้องป่วยไข้ไม่สบายในเมื่อการป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นให้ทำใจถือว่ามันเรื่องธรรมดา มันจะหายหรือไม่หายก็เป็นกฎของกรรม ถ้าความปรารถนาไม่สมหวังก็จะเป็นโทษอะไรทั้งหมดถือว่าเป็นกฎกรรมคนเกิดมาทุกคนมีอาการอย่างนี้เหมือนกันหมด ถ้าการพลัดพรากจากของรักของเจ้าใจเกิดขึ้นต้องตั้งใจไว้ก่อนว่าคนก็ดีสัตว์ก็ดีวัตถุก็ดี คนหรือสัตว์อาจจะต้องตายจากเราไปถ้าไม่งั้นภายไปคนนั้นเขาจะไม่ตาย เป็นปกติ ถ้าเราจะตายขึ้นมาก็ยิ้มคนอยากจะตายก็ตายกูจะไปนิพพานไปแง่ๆเลย ถ้าเริ่มป่วยใหม่ๆนะ คิดตัดสินใจทันทีว่าแกจะพังก็เชิญพังเถอะแกพังเมื่อไรฉันไปนิพพานมันอย่างนี้ไปได้แน่นอน ให้ใจมันแน่วแน่ แล้วหลังจากนั้นก็ใช้วิธีภาวนาตามชอบใจ คำภาวนานี้ไม่จำกัดเพราะทำจิตให้เป็นสมาธิ ทำจิตให้ทรงตัวต้องทำ แต่บางท่านที่เกียรติเรียกว่าถ้าอยู่บ้านไม่มีโอกาสจะภาวนา มันเหนื่อยจัดแต่ความจริงเหนื่อยจัดก็ไปอย่างหัวถึงหมอนเอาเลยหายใจเข้าพุทธใจออกโธสองปื้ดหลับไปเลยใช้ได้ ถ้าทำไม่ห่วงว่าตื่นใหม่ๆเราต้องทำว่าฉันต้องทำตื่นขึ้นมาแล้ว ต้องภาวนาถ้าไม่ภาวนาจิตไม่เป็นสุข อย่างนี้ถือว่าความมั่นคงเกิดขึ้นอย่างนี้ไปนรกไม่ได้ ถ้าความมั่นใจน้อยไปเพราะมีบารมีเป็นบารมีต้น ก็ใช้วัตถุเป็นเครื่องหล่อถวายพระทหารกับพระพุทธรูปบูชา ถ้าไม่มีแกงไม่มีกับก็ผลไม้อะไรสักผลก็ได้ เอามาวางคู่กับปลาร้า ก็รวมความว่าอะไรก็ได้นะ นั่นเป็นเครื่องบูชาท่านไม่ต้องลำบากใจเกินไปและอาหารที่เรากินไม่ต้องหามันเป็นพิเศษตักเอามาก่อนไปถวายท่าน แต่ว่าเวลาถวายเข้าพระ ถ้าไปลงว่าพุทธศาสธรรมศาสสังฆศาสอย่างนี้เป็นอนุสติสามอย่างเลยนะ ทั้งพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติ แต่ว่าพุทธานุสตินี่แน่นอนคือเราเห็นหน้าพระพุทธรูปเห็นองค์พระพุทธรูป อย่างนี้ถ้าเกิดการห่วงว่าเราต้องทำทุกวัน ถ้าไม่ทำให้สบายใจ อย่างนี้กำลังใจเป็นฌานแต่ตามพระพุทธเจ้าทรงแนะนำอรบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ตอนนี้ไปก็ตั้งใจสมาทานเป็นกรรมฐาน